สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมารับจรวดรองเท้ากันค่ะ โดยของฟรีชิ้นนี้มีชื่อว่า PUMA FUTURE JETPACK ค่ะสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะจะมีชื่อว่า PUMA Future Land ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับวิธีการรับนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาใน map นะคะเพียงแค่เราเดินเข้ามาในวงกลมค่ะ จะมีเกม Puma Ball ให้เราเล่นนะคะ เมื่อเราเข้ามาในวงกลมนะคะจะเป็นการล้อผู้เล่นคนอื่นค่ะ อย่างน้อยนะคะจะต้องมี สอง คนค่ะ และสูงสุดนะคะจะสามารถเล่นได้ สี่ คนค่ะ ก่อนเริ่มเกมนะคะจะมีการให้เราเลือกทีมค่ะ เราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะหรือฝั่งขวาก็ได้ค่ะ ในการรับจรวดรองเท้าฟรีนะคะ เพียงแค่เราเล่นเกมนี้ค่ะ เราก็เตะลูกบอลนะคะให้เข้าโกลจำนวน สิบ ครั้งค่ะ ซึ่งการเล่นเกมนะคะเราจะเล่นกี่รอบก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเตะให้ครบ สิบ ครั้งค่ะภายใน หนึ่ง เกมเท่านั้นค่ะ ในการเตะลูกบอลนะคะให้ครบ สิบ ครั้งเนี่ยจะเป็นตัวเราเท่านั้นค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับเพื่อนในทีมนะคะ หากใครลืมนับสกอร์ตัวเองนะคะสามารถเดินมาดูได้ที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีแถบสีเขียวบอกนะคะ และหากว่าแถบสีเขียวเต็มเนี่ยเราก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็เตะลูกฟุตบอลนะคะได้ครบ สิบ ครั้งแล้วค่ะ ก็จะได้แบชนะคะมาที่ด้านขวาล่างแบบนี้ค่ะ พร้อมกับของฟรีด้วยค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะยังไงก็อย่าลืมรีบไปรับกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย